ฮัลโหลสวัสดีครับอ่าวันนี้ก็จะมาบอกนะครับ เอ่อยอดวิธีหนึ่งเดียวนะครับ ที่จะทำให้หาแต้ม Adpocket ได้เร็วๆนะครับ อ่าดูอย่างของผมนะครับ เมื่อวานที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ก็ยังมีแค่ อ่าหนึ่งหมื่นสองพันแต้มอยู่เลยนะครับ และตอนนี้ก็อ่ามีถึงสองหมื่นสองแล้วนะครับอ่าขึ้นมาตั้งหนึ่งหมื่นนะครับ อ่าก็ อ่าสำหรับใครที่รู้แล้วขออภัยด้วยนะครับ เพราะวิธีนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วทุกคนน่ะ แต่แค่ไม่ไม่ไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ คือ หนึ่งเดียวก็คือของวิธีนี้ก็คือชวนเพื่อนนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าก็รู้กันแล้วใช่ไหม อ่า บางคนอ่านว่าโอ้โหโพสเฟซ ส่งไปในไลน์ก็ ไม่เห็นเพื่อนมาสมัครต่อเลย อ่าส่วนใหญ่ถ้าโพสทางนั้นก็ไม่ค่อยมาสมัครต่อนะครับ ก็ต้องแบบ เขียนบล็อก หรือไม่ก็แบบ อ่าเขียนเว็บไปเลยนะครับ อ่าหรือไม่ก็ดีที่สุดนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ทำคลิปลง YouTube แบบนี้นะครับ ขยันทำนะครับ แล้ว วันที่เราจะได้วันละพันนะครับ ก็จะมาหาเราเองนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้ตลอดหรอกครับ บางวันก็ได้ไม่ถึงวันละพันนะครับ บางวันผมก็ได้แค่ห้าพันแต้มต่อวันนะครับ แต่นี้ผมได้ถึงหนึ่งหมื่นแต้มต่อวันแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาอีกแล้วนะครับ ข้างบนการแจ้งเตือนข้างบนนะครับ อ่าแล้วผมจะลองเปลี่ยนไป อ้าวยังไม่มาเว้ย อ๋อนี่มาแล้วครับ มาแล้ว อ้าวมาอีกแล้วนะครับมาเห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็เด้งแป๊บเดียวก็เด้งนะครับ อย่างนี้ก็ถึงนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เป็นหมื่นแต้มนะครับ อ่าก็ อ้าวเหมือนเน็ตช้านะครับ มันจะขึ้นศูนย์ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่มี Adpocket นะครับ ก็ อ่าไปโหลดได้จากลิงก์ด้านล่างนะครับ มันก็จะได้ไปฟรีๆสี่สิบบาทนะครับ หรือ สี่ร้อย แต้มนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่ผมสะสมไปทั้งหมดแล้วอ่าสี่พันเฮ้ยสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นสองพันแต้มนะครับขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับพอดีลมแรงนะครับที่บ้าน อ่า แล้วก็ผมแลกไปแล้วนะครับ สองพัน บาทนะครับ หรือ สองหมื่น แต้มนะครับ นี่ครับแต้มที่ใช้งานแล้วนะครับ ข้างล่างนี่ ก็ ดูนะครับ มันแลกแล้วได้เงินจริงนะครับ มันเข้า wallet นะครับ อ่า ดูประวัติการทำรายการนะครับ แลกไปแล้ว สองพัน บาทนะครับ อ่า ก็มีวันนี้นะครับ ที่ได้เยอะมาก ผมหาแค่สองวันเอง นะครับ ก็ได้ถึง สองหมื่นสองพัน นะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มมากจริงๆนะครับ แอปนี้ก็ช่วยกันโหลดก่อนหน่อยนะครับ อ่า ลิงก์ด้านล่างนะครับ
อ่าสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ